ครับผม วันนี้ก็จะ มาแนะนำเมนูนะครับ ขนมจีน นะครับ น้ำยาขาไก่แล้วก็ใส่ปลานิลนะครับผม นี่ปลานิลที่เราต้มไว้เรียบร้อยนะครับ เมื่อกี้ตั้งน้ำเสร็จนะครับ น้ำเดือด ต้มนะครับดับคาวนะครับ เราเตรียมวัตถุดิบไว้นะครับผม นี่นะครับปลานิลเนื้อสวยๆสดๆนะครับ ซื้อมาจากตลาดครับผม แล้วก็มีเครื่องเคียงนะครับ ที่เราเตรียมไว้อกไก่นะครับ มีอกไก่ ก็มี เอ่อ กระชายนะครับผมพริกแกงที่เราตำเองนะครับ นี่ขาไก่ครับผมแล้วก็อกไก่ที่เราเตรียมไว้นะครับ เตรียมไว้ใส่เครื่องขนมจีนนะครับ แล้วก็มีลูกชิ้นแล้วก็ เลือดไก่นะครับ อันนี้คือแล้วแต่คนชอบนะครับ ใส่ไม่ใส่ก็ได้นะครับ ครับผม นี่นะครับน่าอร่อยนี่ครับขาวจั๊วะขาวโบ๊ะ นี่นะครับขั้นตอนแรกเลยเราก็ นำเนื้อปลานิลที่เราต้มสุกไว้เมื่อกี้นะครับมาโขลกโขลกครับผม โขลกให้ละเอียดนิดนึงนะครับ เพื่อที่จะทำ เอ่อพริกแกงนะครับ จะใส่พวกกับพริกแกงครับผม นี่ เราก็โขลกเข้ากับพริกแกงครับพริกแกงไปนี่ครับ โขลกไปสักระยะหนึ่งนะครับ ก็จะได้สีประมาณนี้ก็คือเข้ากันเรียบร้อยนะครับ ผมพริกแกงเรานะครับ แกงที่เราใช้นี่ก็เป็นพริกแกงตามท้องตลาดทั่วไปครับ หาซื้อได้ครับผม พริกแกงที่เราตามเครื่องแกงกันนี่แหละครับ ครับผมนี่ สีก็ประมาณนี้ครับก็โอเคครับได้เข้ากับเนื้อปลานิลนะครับผม นี่ขั้นตอนต่อไปครับผม เราก็มา ทำการผัดพริกแกงกับกะทินะครับ เพื่อจะเตรียมน้ำ ขนมจีนนะครับ ผมน้ำยานะครับ กะทิก็ใช้ตามท้องตลาดทั่วไปครับผมเป็นกะทิกล่องครับ นี่ แล้วก็ เอากะทิลงไปรวน ในกระทะนะครับ รอกะทิเดือดนิดนึง นะครับผม คนๆนะครับ เพื่อให้กะทิแตกมัน ครับ พอกะทิเดือดสักพักหนึ่งอ่ะเตรียมเครื่องแกงที่เราเตรียมไว้ครับผม เอาลงมาผัดนะครับอ่าที่เราตำไว้กับเนื้อปลานิลเมื่อกี้ครับผม ลงมาผัดนะครับ ผัดให้เข้ากันครับ นี่นะครับผม น้ำเดือดผัดให้เข้ากัน คนๆนะครับผม ถ้า น้ำยังไม่เยอะก็แล้วแต่คนชอบนะครับ เติมกะทิลงอีกก็ได้นะครับ ชอบกะทิเยอะกะทิน้อย ก็คือแล้วแต่เลยนะครับเติมกะทิลงก็ได้ นี่เราก็ตามด้วยใบมะกรูดนะครับเพื่อความหอม ให้น้ำยาเรานะครับเอาลงมาผัดด้วยกันนะครับ จะได้หอมนะครับผม แล้วก็กระชาย ที่เราเตรียมไว้ก็คนให้เข้ากัน นะครับเป็นไงครับเนื้อสี เนื้อปลานิลน่าอร่อยไหมครับกลิ่นหอมมากนะครับท่านผู้ชม หอมจริงๆครับนี่เราก็คนคนคน ผัดให้เข้ากันนะครับ กลิ่นหอมมาก สีสันก็ได้เครื่องแกงแล้วก็ชาย นะครับ เราก็ผัดไปเรื่อยๆนะครับจนกว่า จะหอมแล้วก็เราพอใจนะครับมันก็สุกจะสุกนะครับเดี๋ยวที่ เดี๋ยวถ้าน้ำน้อยเราก็เติมที่เข้าไปอีกนะครับแล้วแต่คนชอบนะครับ ครับผมดูครับ นี่นะครับเสร็จเรียบร้อย รอน้ำเดือดนะครับเราก็เติม เครื่องที่เราเตรียมไว้นะครับ นี่ ขาไก่ครับผมที่เราเตรียมไว้ เติมลงไปนี่ครับขาไก่เปื่อยๆแล้วก็คนให้เข้ากันนะครับต้องเติมในขั้นตอนนี้นะครับ เพื่อที่จะให้ขาไก่เข้าเครื่องนะครับเครื่องแกงที่เราผัดไว้นะครับนี่เราเติมลงไปตรงนี้ นะครับ แล้วนี่ครับรอสักครู่ให้มันเดือดนะครับนี่ แล้วก็ตามด้วยเลือดนะครับเลือดที่เราต้มสุกแล้ว ก็หาซื้อตามท้องตลาดทั่วไปได้ครับ เราต้องเอาลงในขั้นตอนนี้นะครับเพื่อที่ให้เลือดมันร้อนนะครับเวลากินจะได้อร่อยอร่อยครับ เครื่องเราเติม ในขั้นตอนนี้มี ลูกชิ้น มีเลือดนะครับแล้วก็ตามด้วย จะมีที่เราเตรียมไว้ก็อีกอันหนึ่งก็คือ อกไก่นะครับ นี่ครับเปิดไฟรอไฟเดือดนิดนึงนะครับ นี่ครับผม นี่ ตามด้วยอกไก่หืมขาวๆน่าอร่อยไหมครับ เติมลงไปนะครับผมขั้นตอนนี้ก็คือกะทิสูตรข้นๆนะครับ น้ำยากะทิให้ท่านผู้ชมดูครับ หืมเป็นไงครับท่านผู้ชม นี่ แล้วก็ใส่ใบมะกรูดลงไปนะครับ ปิดฝานิดนึงรอน้ำเดือดครับ ครับผม นี่เสร็จแล้วนี่คือได้น้ำยานะครับ กะทิไก่ครับผมเสร็จแล้วนี่เป็นไงครับท่านผู้ชมนี่เรามาชิมกันครับรสชาติจะอร่อยแค่ไหน หอมมากครับท่านผู้ชม นี่นะครับ จัดจานยังกระเชฟมาเองครับ ครับผมขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับเอาไปทำกินกันได้นะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณมากครับ